ของจางจาเจี้ยอ่าสะพานกระจกของจางจาเจี้ยนะอ่ะ อ่า
อืม อืม ตึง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  บรรยากาศ สะพาน กระจกครับทางเข้านะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน ยาวแค่ไหนสวยแค่ไหนครับตอนนี้ สี่องศาครับหนาว
ใช่ใช่ฝั่งโน้นนะคะเที่ยงขึ้นอาจจะได้ฝั่งโน้นเกินครึ่งชั่วโมงให้เราอยู่ในบนสะพานถ่ายรูปเดี๋ยวเราก็เดินตรงนั้นเราก็ต้องเดินตรงนั้นนะเขียนมีลิฟต์ตรงนั้นไหมก็ต้องไปถึงที่นู่นไปดู วี อาร์ อ่ะแล้วก็ย้อนกลับมาด้วยอ่ะย้อนกลับมาด้วยนะคะอ่ะแล้วอย่างนี้เราก็นับเวลาก่อนเดี๋ยวเที่ยงขึ้นจะไปฝั่งโน้นนะครึ่งชั่วโมงโอเคแล้วแหละอยู่ในบนสะพานยาวขนาดนี้ห้าร้อยเมตรอย่างนี้เลยนะอ่ะ
เที่ยงครึ่งเจอกันฝั่งนู้น
ใช่ใช่เที่ยงครึ่งค่ะ โอเคตอนนี้เที่ยงเหมาเหมาเหมาสองห้าเมตร
อยู่ไหนครับเนี่ย สะพานกระจก ยาวที่สุดในโลก สวยครับอากาศหนาวครับสามองศาตอนนี้ เดี๋ยวดู สูงมากเลย จริงจริงจริง สวยและสูงมากเลย ข้างล่าง ข้างล่างเป็นเขื่อน ข้างล่างก็สวย แต่เราคงไม่ได้ลงไป เพราะไกลมาก สะพานแก้วครับเขาเรียกสะพานแก้ว จางเจียเจียสูงและหนาว มากเลยตอนนี้ <laughs> อืม อยู่ข้างล่างครับ เสียวมากเลย <laughs> ถ้ามองงี้ก็เสียวดี
ไม่ถึงมันแล้วสวย
เออ ถ้ามองข้างล่างอะเสียวเลย แต่ถ้าไม่มอง <laughs> ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ โอ้โห
ทำอย่างนั้นเด็ก
กระทืบ
พยายามพยายาม
ถ้ามองลงข้างล่างนี่เสียวมากเลยครับ นี่ อืม อากาศเย็นมากเลย หน้าเริ่มแดงแล้วครับตอนนี้
一千九百九十八元，原价两千九百九十八元，优惠价直降一千元，快来这里报名
ภูเขาอวตาร จางเจียเจี้ย
นี่
เอ้ยสะพาน อันนี้สะพาน
สะพาน
สะพานกระจกที่
สะพานกระจก
ยาวที่สุดในโลกครับ
ไม่จำไม่จ
นี่เราเดินมาครึ่งทางแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอพี่ๆนี่เดี๋ยวให้ดูข้างล่าง มีวันที่จามด้วยครับ แต่เราคงไม่เล่น <laughs> นี่ตรงนี้ใสมากเลยอ่ะป้อม ปึ๊บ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  นี่ ไหนมองเห็นข้างล่างอ่ะเสียวเลย ลิฟต์ เราจะได้ ดูขึ้นลิฟต์กันครับ สวยงามเลย สวยมากครับ ถ้าใครชอบเที่ยวภูเขานะ ที่นี่ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
สวยแบบยังไง สวยแบบโกน
เกิน <laughs> โอเค นี่ครับอยู่ข้างล่าง
换公司的钱还是花的，菜还是都得要好。有时候为的，有些服务才有。
โอ้โห
ป้าระวังค่ะค่อยๆ การหายใจ
ต้องเดินใหม่ต้องเดินใหม่ที่เดินมา
ถ่ายวิดีโอใหม่ การหายใจตั้งนาน
อ่ะนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ขอใส่แป๊บถุงมือแป๊บนึง
มา
อุ้ยไหนๆก็ไหนๆละ
สะพานกระจก
อ่ะ
จางเจียเจี้ย อืม สวยหนาว
สวยมาก
และ สวยมากครับ
ถอดหมวกได้เอาหมวกลงมา อ่าใช่ถอดหมวกลงมาถอดหมวกถอดหมวกเอาหมวกลงมาเออเออเออโอเคอ่ะเอาเอาตรงนี้ก็ได้
หมวกหมวกเราไม่มีหมวกไม่ต้องไม่ต้องกระโดดครับ
ได้ยินเป็นหมวกเลย
หมวกหมวก
หมวกหมวกอ่ะอันนี้โอเคแล้วนะอ่าโอเคยังได้ไหมทุกคนไหมโอเคแล้ว
อืม นิ่ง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  นี่ถ่ายคลิปถ่ายคลิป เสียวสูงและเสียวเอามา <laughs> นี่ครับโอ้โห สูงและเสียวมาก สวย โอเค